อืมจริงจริงจริงกู แยกเลยครับแยกเลย
บนก่อน เอ้ย
งั้นงั้นลงด้วยกัน
อ้าว มาอยู่ไหนอะ
ตีตีหนึ่งอ่ะ
เดี๋ยวหนึ่งเดี๋ยวหนึ่ง
หับปืนหับปงหับปืน
ตรงไหนไม่เห็นเลย
อยู่ใกล้ๆกันไว้ เฮ้ยตัวหนึ่ง บนบ้านแนะนำตัวหนึ่ง แล้วก็ข้างบ้าน อ้าว
ว่าเราใครยิง
บ้านนี้ไง
ออกสองเพื่อน
เพื่อนระวังนะเพื่อน นั่นนั่นไม่ชัดเลย
ใครยิงวะ
เออเธอโดนใครยิงวะ
พี่เอาดู
ไม่นะเพื่อน เออใครยิงกูวะเพื่อน
มีเสียงเท้าเนี่ยตรงพี่มีนอ่ะเห็นว่า สวย
สวยเพื่อน
แต่งหมดเลยป่ะครับ
หมดแล้วหมดแล้ว
เกล กูเล่นน้อยคอยนานแล้วกู
อะไรอ่ะ ใครยิงอ่ะ
นู่น นู่นนู่นนู่นเห็นนู่นเลย
ปืนอะไร
ไปเพื่อน ยิงกู
รอมันรอมันในวงดีกว่าไหม
รถมา
เออมีรถเข้าวง
แม่งรีบวิ่ง
ก็หลังหลังซ้อนชัวร์เลยวะ
ต้องเอาแล้ววะ
ชิดวงกันเลย
มา
ไปก็ยิงยิงยิง มีนปั๊มด้วยพี่ปั๊ม สวย เฮ้ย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 
บอทบอทบอท
เฮ้ยใครวะ
อืม
นานแล้ว
เฮ้ย ไม่ตายว่ะ เข้าหัว โอเคกำแพงสองตัวละ กำแพงนี้เลย ข้ามมาแล้ว
Marked a location.
ข้ามมาแล้วหนึ่ง ข้ามมาแล้วหนึ่ง
มาเลย
อ่าอ่ารอรอรอ
สองแล้ว
หนึ่งตัว
กำลังกำลังวิ่งมากำลังวิ่งมา
สองแล้ว
<laughs>
เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออก สามสองหนึ่ง ใครบังวะ
อยู่ตรงแอร์ดรอป
มันดาวสองแล้วเหลืออีกตัวเหลืออีกตัว
ยังไม่ตาย
เฮ้ย
ดาวแล้วดาวแล้ว เออวงบีบแล้ว มันก็ต้องออกมา ถ้าไม่ออกก็แสดงว่าไม่มีมันน่าจะเยอะ
ตัวบน ตัวบน
ออกมาแล้วเพื่อนข้างหลังเรา
ไม่ไม่ยิงยิงยิงตัวบน ไม่มีเหรอ
น่าจะคานอยู่มั้ง ถ้าไม่มีในบ้านลองดูดีๆ
อุ้ย
แม่งมีหมอกป่ะ
ห้าตัว บูทแคมป์แน่นอนเลยผมว่า
น่าจะมีหมอบเลยมั้ง
นั่นไง บูทแคมป์จริงด้วย
เออ จริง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  มันอยู่ในไหนอะ
วงมาแล้ว ในบูทแคมป์เลย
อะไรข้างหน้านี่คืออะไรสโมคใคร
สโมกผม สโมกผม
สโมควิ่งสโมควิ่ง
ยื้อติดเหล็ก
ไหนวะซ้าย โอ้ยเหี้ยขวายิงอีก ไอ้สัตว์ อ๋อซ้าย
Enemies ahead!
โอ้ย ตายแล้วปล่อยผมเลย ตรงที่ผมมาร์คเมื่อกี้ ซ้ายมือมันจะอยู่หลังต้นไม้ไปพี่ พี่ น่ะเห็นป่ะหลังต้นไม้อะ
มันเจ็บ มันเจ็บ มันเจ็บ
ต้นไม้ต้นนู้นต้นนู้นต้นนู้น ต้นไกล เข้าวงนี่วงบีบแล้วบีบแล้ว สวย
เฮ้ยเห็นกูแล้ว
เฮ้ย ข้างหน้ามา ข้างหน้าผมมา
ไหนวะ
หลังต้นไม้
นัวกันใหญ่เลยครับพี่น้อง
เฮ้ยใครขับรถเมื่อกี้
ผมไม่ได้ยิน ไม่รู้ครับไม่รู้มีไงมี ตกข้างล่างเฉยเลยครับ
น็อกเพื่อน
เฮ้ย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 
ไปเพื่อนน็อกสองแล้วเพื่อน เอามัน
งามไส้ คนมีเป็นทุ่งมีพี่ ล็อกก่อน นี่ไง ลาว
ยาวแล้ว
ยอนพี่ดักสะพาน
<laughs> ไม่น่าจะมีแล้ว เฮ้ยมีมีมอไซค์มา
มี
มอไซค์มา
เปล่าวะ
มีอยู่มีอยู่
อ๋อเจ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 อ
ลอยมาเลยเมื่อกี้ มาแล้วมาแล้ว รอเลยเพื่อน
มันข้ามมาแล้วใช่ไหม
กำลังข้ามมาเลย
มาแล้ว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 
นี่ไง
อ้าวเหี้ยลงมอไซค์ เหลือแต่รถ
น่าจะมีอีกวะ
เพื่อนยิงแล้วเพื่อนยิงแล้วแบบมีแค่มอไซค์มาเลยนะ
กิริสูตรสองตัวเลย
ไหนวะ
เฮ้ยหาย หลังต้นไม้เพื่อน
Enemies ahead!
หนึ่งนัด อ๋อข้างบน
เนี่ย
มาดิ เดี๋ยวตัวเดียว <laughs> มีมอไซค์วะ
ลงมาหาผมแล้วลงมา เรื่องโหด